Rolex submariner หนึ่งนาฬิกาดำน้ำตัวต้นๆของโลก ผู้มาพร้อมกับวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ อย่างการเป็นผู้ทำลายสถิติการดำน้ำลึกที่สุดในโลก อีกทั้งยังเป็นนาฬิกาที่มือสองมีราคาแพงกว่ามือหนึ่ง เพราะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะกำเงินเดินดุ่มๆเข้าช็อปแล้วจะได้นาฬิกาออกมาใส่ได้ จะต้องเป็นลูกค้ามาอย่างยาวนาน และมียอดการซื้อถึงเป้า ทาง Rolex ถึงจะยอมให้ลงชื่อจองนาฬิกาที่เป็น iconic อย่าง Rolex submariner และต่อไปนี้จะเป็นรายการนาฬิกาที่สวมใส่ทดแทน submariner ก่อนที่จะได้ตัวจริงมาไว้ในครอบครอง ก่อนอื่น ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะมีเรือนไหนบ้างมาชมกันครับ เรือนที่หนึ่ง Casio Duro สองร้อย นาฬิกาดำน้ำราคาย่อมเยา แต่สเปคไม่เยาจากค่าย Casio ที่ให้สเปคการกันน้ำลึกถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียว มีหลายคู่สีให้เลือกตามความชอบ หน้าตารูปทรงที่มากับดีไซน์มาตรฐานนาฬิกาดำน้ำ ไม่ว่าจะอยู่บนข้อมือของใคร ก็ทำให้ผู้ที่สวมใส่ดูดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แม้แต่บิลเกต เศรษฐีที่เคยรวยติดอันดับหนึ่งของโลก ก็ยังมีนาฬิกาคู่ใจอย่าง Casio Duro ตัวนี้เช่นกัน โดยราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพันสองร้อย บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนาฬิกาใกล้บ้าน แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปครับ Alba Active Automatic นาฬิกาดำน้ำตัวเริ่มต้นที่มาพร้อมกับกลไกแบบอัตโนมัติ ที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนถ่าน เพราะใช้พลังงานจากการขยับแขนผ่านทุกกิจกรรมการดำเนินชีวิตปกติ มีหลายคู่สีให้เลือกตามใจชอบ มีสเปคการกันน้ำลึกถึง หนึ่งร้อย เมตร ขอบตัวเรือนหมุนได้สองทิศทาง โดยยี่ห้อ alba นั้นเป็นแบรนด์ย่อยของ seiko จึงมีความน่าเชื่อถือเรื่องคุณภาพเป็นอย่างดี และราคาของ alba Active Automatic อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท ถึง สามพันสองร้อย บาท Seiko five Sport srpd Seiko five Sport เป็นนาฬิกาที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยหน้าตาที่ทันสมัย วัสดุที่พรีเมียม และราคาที่ค่อนข้างไม่แพง จึงไม่แปลกที่จะเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆ หากมีใครกำลังตัดสินใจเลือกซื้อนาฬิกา ลูมหรือไพรน้ำที่ให้กันมาอย่างเต็มอิ่ม สว่างวาบยามต้องดำน้ำลึก เพื่อการอ่านเวลาที่สะดวก อีกทั้งยังปรับเปลี่ยนคู่สายนาฬิกาได้หลากหลายไม่มีเบื่อ Seiko five Sport ตระกูล srpd มีราคาอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาท มาต่อกันที่เรือนที่ สี่ timex harbourside ย้ายจากค่ายญี่ปุ่นมาทางฝั่งอเมริกากันบ้าง กับนาฬิกา timex harbourside นาฬิกาทรงดำน้ำ แต่ถนัดที่จะมองดูคนดำน้ำริมฝั่งมากกว่าตามคอนเซปต์ชื่อรุ่น Harbourside เพราะสเปคการกันน้ำของตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้น เห็นแล้วอาจดูน้อย แต่ก็เพียงพอต่อการว่ายน้ำทะเล ดำน้ำ snorkeling ดูปะการัง ก็เพียงพอต่อการใช้งาน และสิ่งที่ทำให้เรือนนี้พิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อย ก็ตรงที่ภายในหน้าปัดจะซ่อนระบบ Indiglo ไว้ ซึ่งเป็นระบบไฟส่องสว่างบนหน้าปัด ที่เป็นหนึ่งในจุดเด่นของนาฬิกา timex ก็ว่าได้ และราคาค่าตัวของ timex harbourside อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบ บาท ถึง สี่พัน กว่าบาท แล้วแต่รุ่นย่อย มาที่ตัวสุดท้าย pagani design pd หนึ่งหกสามเก้า ต้องยกให้กับเขา กับนาฬิกาที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือน Rolex submariner อย่างกับแกะ ยอมรับเลยว่าของเขาทำออกมาได้ดีมาก นอกจากจะได้ตัวเรือนสเตนเลสและกลไก automatic แล้ว ยังให้กระจกแบบ sapphire ที่ป้องกันการขีดข่วนได้ด้วย นอกจากจะหล่อเท่เทียบเท่ากับ submariner แล้ว ยังให้สเปคที่พรีเมียมอีกด้วย สเปคการกันน้ำของตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร Pagani Design มาพร้อมกับราคาค่าตัวที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาท และสามารถหาซื้อได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไป เป็นยังไงกันบ้างครับ มีตัวไหนที่ถูกใจกันบ้าง หรือมีนาฬิกาตัวไหนจะแนะนำฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ